มาแล้วฮะ duel ฮะ คาซาด้า เราสู้กัน แปะ ปับปับ แปะ ปับปับโอ้โห ก็เกรดเพิ่มไหมฮะ
เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ เมื่อกี้แอบเห็น skill สามของมังกรนักรบธาตุมืดกันแล้วสินะ มันเป็น skill duel นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่ทราบว่า skill duel ของมังกรนักรบธาตุมืดเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำโดยละเอียดเลยนะ ว่า skill หนึ่ง สอง สามทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนแรกนะ skill ที่หนึ่งนะครับมังกรนักรบธาตุมืดเนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูสองครั้งนะ โดยแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปะ debuff เกราะแตกเป็นเวลาสอง turn ครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับมังกรนักรบธาตุมืดเนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูสองครั้งนะ แล้วก็ความเสียหายที่ทำได้เนี่ยจะไม่สนเอฟเฟกต์ลดความเสียหายทุกประเภทนะครับ แล้วก็จะฟื้นฟูเลือดเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ด้วยนะ พูดง่ายๆว่ายิ่งตีแรงก็ยิ่งฮิวแรงขึ้นนะครับนะ นี่ ในส่วนของ skill ที่สามนะครับมังกรนักรบธาตุมืดเนี่ยจะทำการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังก็เอฟเฟกต์ลดพลังทั้งหมดของตัวเองแล้วก็เป้าหมายนะ แล้วก็ความสามารถนี้จะไม่สามารถถูกต้านทานได้นะครับนะ แล้วก็ทำการเริ่ม duel นะระหว่างระหว่างตัวเรากับ monster เป้าหมายนะครับนะ โดยการสลับกันตีนะ เริ่มจากฝั่งของมังกรนักรบธาตุมืดก่อนนะ จะเป็นจะเป็นคนตีนะครับนะ ก็ในระหว่างการ duel เนี่ย passive skill ก็จะไม่ทำงานนะของฝั่งศัตรูนะ สมมุติตัวของคาซานด้ามี passive กันตายใช่ไหม passive กันตายของคาซานด้าก็จะไม่ทำงานนะครับนะ แล้วก็จะสลับกันตีสี่ครั้งฮะ หากได้ผู้ชนะแล้วนะ ก็จะทำให้การ duel สิ้นสุดลงนะครับนะ monster ที่ได้รับชัยชนะเนี่ยเกรดการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นของฝั่งทีมเราทุกตัวนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน monster ฝั่งที่แพ้เนี่ยก็จะถูกลดเกรดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ในส่วนของ Leader Skill นะครับ ตัวของมังกรนักรบธาตุมืดเนี่ยจะเพิ่มอัตรา Critical ในโหมด Arena ให้กับพรรคพวกในทีมถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ ในส่วน rune ตัวอย่างของมังกรนักรบธาตุมืดนะครับ ใส่เป็น อี เอ็กซ์ View นะ แล้วก็ สอง สี่ หก ใส่เป็นตัวของ Speed ฮะ Speed Crit Damage แล้วก็ Attack นะครับนะ แล้วก็เลือดบวกหลังทำได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ฮะ Attack บวกหลัง หนึ่งพันห้าร้อย นะ แล้วก็ Speed บวกหลังสัก หนึ่งร้อยสามสิบ กำลังดีนะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ แต่ว่าเราทำได้แค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ crit rate อยู่ที่ แปดสิบห้า นะ ผมแนะนำให้ แปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับนะ ตอนนี้เนี่ยเราทำได้ แปดสิบเก้า นะครับนะ crit rate crit damage นะ แม่นยำก็มีสัก ยี่สิบ กว่าๆกำลังดีนะครับนะ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยสามารถเปิดเกราะแตกได้นะครับ ส่วน artifact ซ้ายมือนะ เราใส่เป็นตัวของ เอ่อ crit damage skill เป้าหมายเดียวนะฮะนะ เพราะว่าเราต้องไปตี skill หนึ่งกับฝั่งตรงข้ามนะครับนะ ถ้าเกิดเราไปตี skill หนึ่งกับฝั่งตรงข้ามแน่นอนครับ flag ขวาก็ต้องใส่ crit skill หนึ่งนะ เพราะว่า skill duel เนี่ยเราต้องไปตีหนึ่งต่อหนึ่งกันนะครับนะ นี่ก็คือ rune ตัวอย่างของตัวมังกรนักรบธาตุมืดนะฮะ ประมาณนี้เลย ในส่วนของ replay ตัวอย่างแรกนะครับ มังกรนักรบธาตุมืดเนี่ยจะมากับทีมศาสตร์ demon แสงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าในเกมจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ผมมองว่ามังกรนักรบธาตุมืดเนี่ยอาจจะได้ duel กับเซนอิสึธาตุลมนะ ด้วยความที่เซนอิสึธาตุลมเนี่ยมีตัวของ passive กันตายนะ ถ้าเกิดโดน damage ถึงความตายเซนอิสึธาตุลมก็จะ รอดจากความตายนะ แล้วก็ฮิวเลือดนะครับนะ ผมมองว่าน่าจะเป็นการ duel ระหว่างมังกรนักรบธาตุมืดกับเซนอิสึลมนะ ดูซิว่าจะเป็นเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ สลับเลือดไปฮะตรงที่ดีเคลมนะ ก็มังกรนักรบครับผม duel กับเซนอิสึจริงๆด้วยฮะ ตีก่อนฮะเซนอิสึสวน ก็ตีป๊าบตายไปเลยฮะแล้วก็ทอเรนเก็บงานไปครับผม เหลือสองต่อสี่นะฮะตอนนี้ มาจังหวะนี้มามืดแปลงร่างครับผมยิงนี่เก็บไปหนึ่งคนด้วยฮะ ถ้าเกิดมามืดดีดๆนี่อาจจะชนะได้นะครับเนี่ย ว้า skill สองครับผมเก็บงานซอนย่าไปครับเอ้ยยังไม่ตายนะฮะ เพราะว่ามีดาบหักอยู่ พยายามเก็บตัวของซอนย่าไปก่อนนะฮะ ฝั่งของมังกรนรกธาตุมืด อืม มาก็แปลงร่างครับผมนะ ตาหน้ามีตัวของ duel แล้วนะฮะดูซิว่า มังกรนักรบธาตุมืดจะกล้า duel หรือเปล่า ม้าจังหวะนี้แปลงร่างครับผมแล้วก็คิวฮะ กลับมาเป็นร่างม้า ก็ skill หนึ่งฮะ duel ฮะจังหวะนี้ duel ปับปับ ปับปับโอ้โห ผมว่าดีเลยนะครับนะ การ duel ระหว่างมังกรนักรบธาตุมืดกับ monster ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำให้ monster ฝั่งตรงข้าม passive ไม่ทำงานเลยนะผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ ในส่วน replay ตัวอย่างที่สองนะครับมังกรนักรบธาตุมืดจะมากับทีมบุกบุกนะ แล้วก็มีตัวของหมวยแล้วก็ริวไฟด้วยนะฮะเหมือนจะไปแก้ฝั่งตรงข้ามอะไรสักอย่างนะเราลองมาดูซิว่าการ duel ครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เปิดมาเป็นตัวของ โกวาซี่ก่อนเลยฮะฝั่งตรงข้ามก็เล่นเป็นเหมือนซีซีนะผู้น้ำออมืดนะฮะ ต่างฝ่ายก็ต่างหยิบมอนบุกฮะ นะ ดู เข้ามาในเกมกันนะตอนนี้ ดีเคลมเปิดมาก่อนฮะโอ้โหตีไปที่ริวไฟเลยอะไรกันครับเนี่ย คิเมล่าบัฟดาบฮะแล้วก็ต่อยไปที่อาหมวยฮะ อาหมวยยังไม่ตายครับผมแต่ก็ตายนะ เกี่ยวก็ skill สองไปฮะ มังกรนักรบ duel ฮะ อืมนี่แน่อ่าคิเมล่าตีแค่หนึ่งครั้งนะเพราะ passive ไม่ทำงานนะครับ เอาเรื่องฮะ โอ้โห skill สองฮะ ไหวหรือเปล่าตอนนี้ไหวหรือเปล่า อืม skill สองฮะโอ้โห เอาละฮะ skill สองหรือเปล่า skill สองครับผมตัวของเคียว แต่ก็ไม่ไหวฮะตายไป อืมคราวนี้จะเหลือสองต่อสองกันแล้วนะฮะ ริวไฟพยายามเก็บตัวของ เออริวไฟพยายามเก็บตัวของผู้กันครับผมไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า อืมโต้ เออโอ้โห ผมว่าน่าจะไหวนะเพราะว่าผู้กันน้ำไม่น่าจะชนะริวได้นะครับถ้าไม่มี damage นะ นี่เรียบร้อยเลยฮะ ในส่วนของ replay ที่สามนี้นะครับ ตัวของมังกรนักรบธาตุมืดเนี่ยจะมากับทีมกลางและฟ้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่า combo ที่แบบชุบออกมาเนี่ย ชุบมาแล้วก็ duel จะทำได้หรือเปล่านะ ในส่วนของเขาไม่เรียกชุบสิเขาเรียกว่าเรียกร่างวิญญาณออกมา duel นะ เรามาดูกันนะครับ เพราะว่าตัวของเซเมกับชิซุกะเนี่ยจะมี skill สองที่สามารถเรียกร่างวิญญาณออกมาได้นะครับนะ ดูซิว่าในตานี้เราจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้หรือเปล่านะฮะ น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะใน combo ของฝั่งซ้ายมือนะ ที่เล่นกับชิซุกะแล้วก็ตัวของเซเมนะฮะ โอเคก็ตีไปฮะ duel ฮะ โว้ ปับปับนี่ไหมบาคิริติด buff แดงด้วยนี่อ้าวแพ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย ชิบหายละแต่ไม่เป็นไรฮะ combo ของเขาคือเป็นการแบบชุบนะ ไม่ใช่ชุบเดี๋ยวเขาเรียกว่าเรียกร่างวิญญาณออกมานะ เนี่ยครับเรียกร่างวิญญาณออกมา แล้วก็นี่ อุ้ย เมื่อกี้เมื่อสังเกตเห็นอะไรไหม buff แดงที่เหลือระหว่างจากการ duel เสร็จเนี่ยมันยังติดตัวของตัววาแสงอยู่นะ เมื่อกี้เพื่อนเห็นไหมตอนเรา duel เสร็จไปแล้วครับ buff แดงเกาะแตกยังติดอยู่นะ ผมว่าอาจจะเป็น combo แปลกๆได้นะครับนะ duel ปุ๊บเนี่ย buff แดงเกาะแตกยังอยู่นะครับเมื่อกี้ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็รอ skill สองนะ skill สองดึงตัวของมังกรนักรบธาตุมืดมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ duel ต่อไปนะฮะ น่าจะเป็น combo ของฝั่ง คนที่เล่นมังกรนักรบนะครับเนี่ยก็จะดึงมาเรื่อยๆฮะ ก็ cooldown skill ก็จะถูกรีไปนะฮะ เดี๋ยวเขาดึงมารอบหน้าก็จะ duel ได้แล้วนะครับนะ ดูซิว่าเขาจะ duel ใคร ยังฮะเขายังไม่ใช้ skill นะ โอ้โหเริ่มแรงแล้วฮะ มีกระจายบ้างฮะ รีตัวของชิซุกะขึ้นมาครับ ดี เค พยายามเก็บไปที่ตัวของชิบาร่านะฮะมาแล้วฮะ duel โว้โว้ โอ้ยเลือดลดด้วยฮะเป็นเลือดลดเลือดของวิญญาณเห็นไหมเลือดของแบบร่างดำนี่โอ้โหแสดงว่า duel ได้ฮะ นะมันจะเป็นคิดหลอดเลือดของหลอดเลือดตัวสีดำเมื่อกี้นะครับนะถ้าเพื่อนสังเกตเห็น ว่าเล่นได้นะครับนะชิซุกะกับตัวของมังกรนักรบธาตุมืดนะ เรียก วิญญาณออกมา duel ฮะ จิตวิญญาณแห่ง duelist อะไรของผมวะเนี่ย <laughs> ก็ดึงฮะยัง duel ไม่ได้ฮะอีกสอง turn นะ อ๋อ นี่โยนก่อแตกไปฮะ นี่ โอ้ฮิวขึ้นมาครับจาก passive ของเซเม เซเมดึงฮะ ตาหน้า duel ได้แล้วนะครับ ว้าเล่นได้เลย
skill สองไปจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ skill สองนะเพราะว่ามัน damage เขาไม่น่าจะเยอะพอครับ นะ นี่โอ้โหยอมเลยฮะสู้ไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวเขาจะมีชุออกมาแล้วก็ duel ใหม่นะ ผมว่าเล่นได้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยชิซุกะกับตัวของมังกรนักรบธาตุมืดนะ เป็นการ duel แล้วก็ท้าย passive เขาเสียด้วยนะตอน duel นะ ต้องเอาไปประยุกต์ใช้ให้ดีๆครับเพื่อนๆนะประยุกต์ใช้ให้ดีๆ monster เป็น monster ค่อนข้างจะเฉพาะทางนะเฉพาะทางก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับนะวิธีการเล่นนะผมมองว่า monster ตัวนี้ถ้าเกิดเอาไปเล่นถูกตาจะเก่งมากๆเลยนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ Review มังกรนักรบธาตุมืดนะ เพื่อนๆคนไหนคิดที่คิดว่า monster ตัวนี้กากเนี่ยโอ้โหให้คิดใหม่นะครับ ถ้าเกิดหยิบไปถูกตาไป duel กับ monster ที่มี passive น่ากลัวน่ากลัวอย่างตัวของแวมแสงเนี่ยสามารถฆ่าแวมแสงได้ใน turn แรกเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการตัดต่อคลิปด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผม Review monster ตัวไหนก็บอกได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคนสวยนะเธอชื่ออะไร อยากรู้จักมันนานให้เดินผ่านไปคงจะไม่รู้ จะเข้าไปทักเธอตอนนี้ คงไม่ดีคงไม่ดีใครจะมองว่าเราจะชู้เกินไปหรือเปล่า ก็เพียงแต่จ้องมองกันละลาย อยากได้เป็นเจ้าของต้องทำยังไง แต่